สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆนะคะ ก็ พาทุกท่านมาพบกับ การเลี้ยงวัวเช่นเคยค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาที่คอกของเจ้าของช่องนะคะ วันนี้ช่วงเช้าๆก็พามาชม วัวนะคะ ที่เลี้ยงแบบบ้านๆเรานะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะคอกก็เป็นประมาณนี้นะคะ แต่ที่คอกของเราก็จะ ใช้วิธีการเปิดฝั่งหนึ่งแล้วก็ปิดหลังคาฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อ ให้ เขาเรียกว่าให้แสงแดดนะคะส่องทั่วถึงคอกวัวนะคะ ก็จะทำให้คอกวัวของเรา เรียกว่า มีเชื้อโรคน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าแสงแดดที่ ส่องเข้ามาทั่วถึงนะคะ ก็จะทำให้ ฆ่าเชื้อโรค แล้วก็คอกของเราก็จะ โปร่งนะคะ โปร่งแล้วก็อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ ก็จะทำให้เขาเรียกว่าการสะสมของเชื้อโรคก็จะน้อยลงนะคะ ถึงมีก็มีจำนวนน้อยนะคะ ก็จะใช้เป็น เขาเรียกว่าเป็นไม้ทั้งหมดนะคะ ก็หาตาม ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ เป็นต้นยูคาลิปบ้าง ต้นยูคาลิปตัสบ้าง ไม้ไผ่บ้าง หรือไม้ทั่วๆไปนะคะ ก็ มียังไงก็เอามา ผสมผสานนะคะ ในการ ทำคอกวัวนะคะทำแบบบ้านๆคุณตาคุณยายก็ ใช้ภูมิปัญญาของแกนะคะ ที่เคย ทำที่เคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาตั้งแต่สมัยแกเป็นเด็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ บางทีท่านไหนที่ยังไม่มีต้นทุน ยังไม่มีทุนในการสร้างโรงเรือน สร้างคอกวัวคอกควายที่ เพียงพอนะคะ ก็แนะนำให้ทำแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะคะทำแบบง่ายๆ แต่ว่าถ้าเราบริหารจัดการดีๆ ก็วัวก็อยู่ได้สบายนะคะวัวอยู่ได้สบายเนี่ยค่ะ ส่วนมากวัวจะไม่ค่อยอยู่ใต้หลังคานะคะท่านผู้ชม <laughs> ถ้าวัวทางช่องนะคะวัวเจ้าของช่องไม่ค่อยอยู่ตามใต้หลังคาเนี่ยค่ะเขาก็จะออกมาบริเวณที่เป็น ที่โล่งนะคะ ที่โล่ง แล้วคอกของเราก็ ต่อให้เป็นคอกที่เป็นแบบตามธรรมชาติแบบนี้เราก็จะทำการ กวาด ขี้วัวนะคะ กวาดขี้วัว แล้วก็เก็บใส่ถุงปุ๋ยหรือไม่ก็กองไว้นะคะ แล้วก็เอาออกนะคะ ฟางพวกนี้เราก็จะ เอาออกเหมือนกันนะคะ เพื่อให้ คอกวัวของเราสะอาดแล้วก็ วัวได้อยู่อย่างสบายนะคะ แล้วก็ป้องกันพวก เห็บด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ามีฟางเยอะๆนะคะ จะสังเกตว่าเห็บจะมาอาศัยอยู่ได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นที่สะสมของเชื้อโรคด้วยนะคะ เราก็จะทำการ เก็บออกทุกเช้านะคะ เดี๋ยวสายๆคุณตากับคุณยายก็จะมาทำความสะอาดคอกนะคะ เก็บ กอง นะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งด้านนู้น ก็จะเป็นอุปกรณ์ ที่เอาไว้ใช้กวาด นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราทำขึ้นเองนะคะ มีเหล็กเศษเหล็กเหลือๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไม้กวาด จากเหล็กนะคะ เอาไว้กวาดขี้วัวนะคะ ตอนเช้าไม่ขยับนะคะ คอกนี้ก็นอนนะคะ นอนกินน้ำแล้วก็ลุกกินน้ำ กินน้ำแล้วก็นอนต่อนะคะ นู่นนะคะบ่ายสอง บ่ายสองนู่นน่ะ เริ่มขยับตัวนะคะ เริ่มขยับตัวเริ่มโวยวายแล้วนะคะ ก็นำมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ พี่ปี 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 มีอะไร มีอะไรลูก เนี่ยค่ะ อัปเดต แล้วก็อัปเดตให้ชมด้วยนะคะ แม่ปีใหม่ตัวนี้นะคะ ที่คลอดลูกฝาแฝดเนี่ยค่ะ สองตัวนี้เจ้าตัวผู้เนาะ ปีใหม่ ปีใหม่ ไม่เอา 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 เป็นอะไร ฮะ ไม่ให้ลูกกินนมแล้วมาโวย มาโมโหแม่ทำไม เนี่ยนะคะ เขา เริ่มจะให้ลูกชาย หยุดนมนะคะ เพราะว่าสองตัวเนี้ยกิน แม่แทบ แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้ซูบนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม ตัว ใหญ่ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกชายของเขาขุนช้างกับ ขุนช้างตัวนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ขุนแผนนะคะ คลอดมาก็ ยังไม่ถึงปีนะคะ ยังไม่ถึงปี เนี่ยค่ะ ก็เป็นฝาแฝด คู่แรกของคอกเรานะคะ เท่าที่เลี้ยงมานะคะ จากที่เลี้ยงมานะคะ เนี่ยค่ะ ก็โตเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ไม่ได้หัวอาหารเสริมนะคะท่านผู้ชม บางคนก็มี วัวฝาแฝด บางทีเขาก็ให้อาหารเสริม ให้หัวอาหาร ให้ อาหารเหลวเพิ่มนะคะ แต่ของเราไม่ได้ให้นะคะ แน่ พี่ แม่ปี แม่กุม แต่ก็คือปกติเขาก็จะไม่ชนกันนะคะ บางทีแบบเวลาเขาให้ลูกกินนมอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาให้ลูกกินนมเขาก็จะหงุดหงิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ สองแฝดก็กินนมแล้วเป็นหนุ่มแล้วยังกินนมอีก สงสารแม่บ้างลูก ดูแม่ก็หงุดหงิดนะคะ ตื้อทั้งสองตัว ไล่ตัวนั้นตัวนี้ก็เข้าไปไล่ตัวนี้ตัวนั้นก็เข้าไปนะคะ ค่ะก็คอก วัวนะคะหลายๆท่านก็ ยังเป็นคอกแบบบ้านๆเรานะคะ บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มต้นทุนนะคะในการทำคอกก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ก็ใช้วิธีการบูรณาการนะคะวัสดุอุปกรณ์ที่เรามีนะคะที่เรามีอยู่ก็คือแค่เขาได้หลบแดดหลบฝนนะคะช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวไม่จำเป็นต้องอยู่ในคอกก็ได้ค่ะถ้าเรามีพื้นที่ให้เขาได้อยู่ ตามร่มไม้ก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีฝนนะคะก็ขอให้แค่ได้หลบแดดแค่นั้นก็พอ เนาะ ก็ลองบูรณาการจัดการดูนะคะช่วงนี้ลดต้นทุนได้ยิ่งดีนะคะสำหรับคนที่จะเริ่มเลี้ยงนะคะบางทีก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินหมื่นเงินแสนเพื่อสร้างโรงเรือนที่ดีแต่ถ้าเรามีโรงเรือนแบบบ้านๆแบบนี้เราบริหารจัดการดูแลเรื่องความสะอาดสะอ้านนะคะอันก็น่าอยู่วัวก็สุขภาพดีไปด้วยเช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะเราก็ใช้วัสดุบ้านๆคุณตาคุณยายแกก็ทำแบบบ้านๆเลยนะคะ ตี ซ้ายตีขวา ตีจั่วบ้างตี เอาเชือกมัดบ้างอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า ถ้าเราบริหารจัดการพื้นที่ดีๆทำความสะอาด ให้มันน่าอยู่มันก็ ไม่มีอะไรเลยนะคะมันก็ไม่จำเป็นต้องไปสร้าง โรงเรือนที่ เรียกว่าใช้เงินทุนเยอะนะคะแต่ถ้าใครที่มี เงินทุนอยู่แล้วนะคะก็ไม่มีปัญหาอันนั้นนะคะอันนี้ก็เอามาฝากสำหรับท่านที่ อยาก เลี้ยงวัวแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงจะสร้างโรงเรือนก่อนไหมหรือว่าซื้อวัวมาเลี้ยงก่อนนะคะก็คอกบ้านๆผูกไว้ตามข้างบ้านก็ได้ค่ะท่านผู้ชมถ้าซื้อมาแค่ตัว2ตัวนะคะ ช่วงนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของฝนไม่จำเป็นต้อง อย่าเพิ่งไปสร้างก็ได้นะคะหรือไม่เราซื้อวัวมาเลี้ยงก่อนนะคะแล้วก็ค่อย จัดการเรื่องโรงเรือนทำแบบง่ายๆก็ได้นะคะรางฟางไม่จำเป็นค่ะท่านผู้ชมนะคะมีต้นไม้มี เขาเรียกว่า มีตาข่ายอะไรก็มาทำเป็นวงกลมแล้วก็เอาฟางยัดเข้าไปให้วัวเขาได้กินนะคะเหมือนคลิป ที่ เลี้ยงโคขุนนะคะเลี้ยงวัวขุนนะคะ เขาก็ใช้ตะแกรงเหล็กที่เป็น ตะแกรงจาก การเหลือใช้จากการทำการก่อสร้างอะไรต่างๆนะคะ ก็เอามา adapt เป็นรางฟางได้เนี่ยค่ะก็ลดต้นทุนไปอีกนะคะ แล้วเราก็เป็นการฝึกวัวให้อยู่ง่ายกินง่ายไปด้วยนะคะ บางตัว ถ้าไม่อยู่ในรางฟางดีๆ ก็ไม่กินนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับที่เราฝึกนะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับใครที่ อยากจะเลี้ยงเริ่มที่จะเลี้ยง กังวลเรื่องของคอกเรื่องของโรงเรือน ว่าจะ ไม่มีต้นทุนไม่มีเงินทุนในการทำนะคะ บางทีเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะบริหารจัดการยังไง ขึ้นอยู่ว่าเราจะสร้างแล้วก็ ดูแลพื้นที่ให้สะอาดสะอ้านยังไงนะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะคอกบ้านๆเลี้ยงวัวแบบบ้านๆก็สามารถทำให้ เรามีวัวที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ได้นะคะ มีวัวที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ได้ ไม่แพ้กับ ฟาร์มเขาเช่นเดียวกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ พัฒนาแล้วก็บริหารจัดการวัวของเรายังไงให้ทัดเทียมกับ วัวฟาร์มของเขานะคะ เราอาจจะไม่ได้ไปทัดเทียมกับเขา100%แต่เราได้มาแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่ามันก็มีความภูมิใจแล้วก็มี คุ้มค่าแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปลงทุนเยอะเหมือนกับเขานะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ในส่วนของคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ